พิม ข้าวหนมของลูกอาทิตย์นี้
ขอบคุณค่ะพ่อ
อ้าวแล้วพี่ชายแกยังไม่ตื่นอีกเหรอ
การไม่ไปเรียนเหรอวันนี้
วันนี้ไม่สบายอ่ะแม่ ขอหยุดวันหนึ่งครับ
ไม่ต้องมาอ้างเลยขี้เกียจอีกแล้วสิ จริงๆเนอะลูกคนนี้
พี่การงั้นวันนี้น้องเอารถไปนะ
เออ เติมน้ำมันรถให้ด้วย
อืม ไปแล้วค่ะแม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
งั้นเงินนี้ให้แม่ก่อนละกัน
แล้วพ่อล่ะยังมีอยู่หรือเปล่า
มีจ้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเงินเดือนก็ออกแล้ว งั้นพ่อไปทำงานก่อนนะ
ตำแหน่งนี้เรารับอายุไม่เกิน35ค่ะคุณพี่
ช่วยพิจารณาตำแหน่งอื่นก็ได้ครับหรือปรับลดเงินเดือนผมก็ได้ ผมมีประสบการณ์ด้านการขายมากกว่า 20 ปี และมีฐานลูกค้าเยอะเลยนะครับ
แต่ทางบริษัทเราอยากได้พนักงานรุ่นใหม่มากกว่าค่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ช่วยพิจารณาอีกทีนะครับหรือรับใบสมัครไว้ก็ได้ ผมต้องหาเลี้ยงครอบครัวครับ ตอนนี้ทางบ้านไม่มีใครรู้เลยว่าผมตกงาน
งั้นทิ้งใบสมัครไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวดิฉันจะติดต่อกลับไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไหว้ก็ได้
ใช่ครับ ผมส่งเมลไปแล้วแต่ไม่มีใครตอบกลับมา
ถ้าไม่มีการตอบกลับ แสดงว่าทางเราไม่สนใจค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
พ่อ ซื้อซีอิ๊วขาวร้านหยกมาด้วยนะ
เสียแม่ลูกน้องแกก็ตั้งเยอะแยะไม่เห็นต้องมาซื้อเองเลยนี่
คนไม่พอนะครับป้า ตอนนี้เปิดโกดังใหม่ผมหาคนเพิ่มอยู่เนี่ย
โอ้โหสาหร่ายแกขายดีขนาดเพิ่มโกดังเลยเหรอ
ใช่ครับป้า ช่วงนี้ผมรับอาหารทะเลแปรรูปมาเพิ่มด้วยเนี่ย
เด็กรุ่นใหม่นี่มันเก่งจังเลยเนาะตั้งตัวได้ไวแป๊บแป๊บก็เป็นเศรษฐีละ
นี่นะครับป้าผมโอนไปละ
จ้าเดี๋ยวให้เด็กเอาไปส่งนะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
คุณครับ
ครับ
เห็นว่าจะรับคนเพิ่ม ผมไปสมัครได้ไหมครับ
จะไหวเหรอครับลุง งานมันยกของหนักนะ
ผมทำได้ ให้ผมทำเถอะนะ ตอนนี้ผมหางานอยู่
เอางั้นเหรอครับ ถ้าไหวก็ลองดูครับ
ไหวครับ
แต่ว่าค่าแรงอ่ะผมให้เป็นรายวันนะครับ
ได้ครับ
ครับพ่อ
แต่งตัวไปเรียนให้มันเรียบร้อยหน่อยสิกัน
โหผมปี3แล้วนะเขาไม่มาสนใจหรอก
ใกล้จะจบแล้ว ตั้งใจเรียนหน่อยสิลูก จะได้จบพร้อมเพื่อน
รู้แล้วนะขี้บ่นจริงๆเลย เดมเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ของแม่
ไม่เป็นไรจ้าของแม่ยังมีอยู่พ่อเก็บไว้เถอะ
เอาไว้เถอะ
เหนื่อยไหม แม่ขอโทษนะที่ไม่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระ ตอนนี้ไม่มีงานแม่บ้านที่ไหนติดต่อมาเลย
ไม่เป็นไร ทุกวันนี้แม่ก็ดูแลที่บ้านเต็มที่แล้ว งั้นพ่อไปทำงานก่อนนะ
นี่ครับค่าแรงของลุง
ขอบคุณครับ
วันเสาร์ลุงว่างไหมครับผมว่าจะหาคนส่งของเดี๋ยวให้พิเศษ1,000
ว่างครับ ผมมาได้
ลุงก็เก่งนะครับเนี่ยอายุเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยยังแข็งแรงอยู่เลย ว่าแต่เมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นลุงใส่สูทมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ลุงเพิ่งตกงานมาไม่อยากให้ที่บ้านรู้
แล้วก่อนหน้านี้ลุงทำงานอะไรมาเหรอครับ
ผมเป็นเซลล์บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
ไม่เป็นไรครับพ่อ ของผมยังมีอยู่
ไม่เป็นไรค่ะ ของหนูก็ยังมีอยู่เหมือนกัน
วันนี้แกกลับเองนะ เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานบ้านเพื่อนต่อ
อีกแยะแม่ดูพี่กันดิทิ้งน้องกลับบ้านคนเดียวทุกวันเลย
พูดมากนะ
กัน อย่าไปทะเลถลายที่ไหนอีกนะ
ครับ ไปขึ้นรถ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อไปทำงานก่อนนะ
อืม อร่อยนะเนี่ย สูตรแกเองเหรอ
ใช่จ้า พอจะทำขายได้ไหม
ได้สิ รสชาติแบบนี้อ่ะฉันซื้อแน่นอน ว่าแต่เธอจะเปิดร้านเหรอ
เปล่าจ้าก็ว่าจะขายตามบ้านนี่แหละ เลยเอามาลองให้ชิมดู
แล้วนึกยังไงอยากทำขายขึ้นมาล่ะ
อ๋อ ก็แค่อยากหาอะไรทำดีกว่าอยู่เฉย
เออ มีคาเฟ่เปิดใหม่ เขารับฝากขายของได้ด้วยนะ ลองติดต่อไปดูสิ
ๆจริงเหรอที่ไหนล่ะ นี่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่มาส่งช้า พอดีออเดอร์เยอะทำไม่ทันค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยววันเสาร์อ่ะฉันสั่งเพิ่มอีก10 กล่องนะ
ขอบคุณค่ะ กัน
แม่ แม่มาที่นี่ได้ไงอ่ะ
แกนั่นแหละ ทำไมมาอยู่ที่นี่
เออ ผมมาทำงานเสริมครับ แม่ก็ด้วยเหรอ หรือว่า แม่รู้เรื่องของพ่อแล้ว
หมี่คุกไม่ได้กินซะนานเลย อาทิตย์นี้พ่อยังไม่ให้ค่าน้ำมันเลยใช่ไหม
พ่อครับ ไม่ต้องนะครับ พวกเรารู้เรื่องของพ่อหมดแล้ว
แม่เห็นจดหมายเลิกจ้างงานแล้วนะพ่อ
ส่วนผมก็เห็นพ่อที่นั่น ฮัลโหล
พี่กันอยู่ไหนเนี่ย
เออ วันนี้แกกลับเองนะ ที่ต้องไปทำงานบ้านเพื่อนอ่ะ
ไปบ้านเพื่อนหรือว่าไปหาสาวจ๊ะ
เออ ไม่ต้องรู้มาก แค่นี้แหละ
ทำไมพ่อถึงไม่บอกพวกเราล่ะคะ ปิดบังมาตั้งหลายเดือน
พ่อไม่อยากให้ทุกคนคิดมากพ่อละอายใจ
แต่เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะพ่อ แล้วที่ผ่านมาพ่อก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี
ก็ใช่ไง พ่อกลัวว่าจะดูแลทุกคนได้ไม่เหมือนเดิม จะพากันเดือดร้อนไปด้วย
ก่อนหน้านี้ผมขอโทษนะครับพ่อที่ผมเกเรไปหน่อย แต่พ่อก็ยังดูแลผมเหมือนเดิมเลย
ตอนนี้กันเขาก็ไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วนะ
หนูเองก็กำลังจะหาลูกค้าอยู่เหมือนกัน ว่าจะรับจ้างสอนการบ้านเด็กหลังเลิกเรียน
แม่เขาก็ทำหมี่คุกไปขาย ช่วยหารายได้เข้าบ้านอีกทาง
นี่พ่อทำให้ทุกคนลำบากหรือเปล่า
ไม่เลยพ่อ เราแค่อยากให้เห็นว่าพ่อไม่ได้สู้คนเดียวนะ
ที่ผ่านมาพวกเราไม่เคยลำบากเลย เพราะมีพ่อคอยอบอุ้มเอาไว้
จากนี้ไปให้พวกเราเป็นฝ่ายที่ช่วยพ่อบ้างนะ
ขอบคุณนะ ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่แสนดีแบบนี้
ขอบคุณนะพ่อ รักพ่อนะ
งั้นก็รักพ่อนะครับ อ่ะนี่ค่าขนมของแก
ขอบคุณค่ะ ไว้จะแวะซื้อของเข้าบ้านให้เลยละกัน
ส่วนของพ่อไม่ต้องให้พวกเราแล้วนะ ค่าใช้จ่ายของปริม แม่กับกันจะเป็นคนดูแลเอง
เป็นน้องเล็กของบ้านมันดีแบบนี้นี่เอง
ลูกก็ต้องตั้งใจเรียนนะ
ส่วนผมก็จะตั้งใจทำงานครับ
พวกเราก็รีบไปกันได้แล้ว แม่จะได้รีบไปซื้อของด้วย พอดีพรุ่งนี้มีออเดอร์สั่งมา100 กล่อง
เลิกเรียนเดี๋ยวหนูไปช่วย
มันจะไม่ทันนะสิลูก พวกลูกรีบไปกันเถอะ เดี๋ยวตอนเย็นแม่ทำกับข้าวไว้ให้
สวัสดีครับ
ดีค่ะ พ่อ แม่เขาเป็นอะไรอะทำไมดูเครียดจัง
ก็แม่ถูกแกล้งนะสิ คนก็มาสั่งไว้100 กล่อง มันไม่มาเอาของ
ฮะ แล้ว แม่ได้เก็บมัดจำเขาไว้หรือเปล่า
แม่เขาอยากได้ลูกค้าเลยไม่ได้เก็บมัดจำ
แม่พลาดเองแหละที่ไม่รอบคอบ
ไม่เป็นไรนะครับแม่ อย่าโทษตัวเองเลย ไปโทษพวกเร็วๆพวกนั้นดีกว่า
แล้วจะเอายังไงดีล่ะ ของก็ทำไปแล้วด้วย
วันนี้วันเสาร์มีตลาดนัด หนูว่าเราลองติดต่อขายของกันดีไหม
ใครที่อยู่แถวตลาด5 โมงเย็นแวะมาอุดหนุนหมี่คุกได้นะครับ กล่องละ20 บาทเองครับ หรือว่าใครไม่สะดวกมาที่ร้านจะให้ไปส่งถึงที่ก็ส่งฟรีนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะที่มาส่งช้า
ใช่ครับ
อันนี้ของพ่อจ้ะ
แล้วพ่อต้องจ่ายไหมเนี่ย
ที่ผ่านมาพ่อก็จ่ายให้พวกเราเยอะแล้ว กินเถอะจ้า
หนูว่าเรามาขายที่ตลาดแบบเนี้ยก็สนุกดีเหมือนกันเนาะ
ที่จริงมีลูกค้ามารอซื้ออีกเยอะเลยนะครับ ถ้างั้น ผมว่าเรามาเปิดร้านขายหมี่คุกที่ตลาดนี้กันจริงๆจังๆเลยดีไหม
น้องว่าดีนะ ให้พ่อมาช่วยแม่ พ่อจะได้ไม่ต้องยกของหนักด้วย
เดี๋ยวผมทำการตลาดให้ เอาแบบมีส่ง Delivery ด้วย
อืม แม่ว่าน่าสนใจดีนะพ่อ
โหลุง หนีไม่ขายของอยู่ที่นี่เอง ไม่กลับไปทำงานผมแล้วเหรอครับ
ขายของดีกว่าครับ จะได้ช่วยภรรยาด้วย
ดีแล้วครับลุง ลุงก็อายุเยอะแล้ว ไม่ต้องไปแบกของหนักหรอกครับ
ขอบคุณมากครับคุณแม็ก ที่เมื่อก่อนเมตตาให้ผมทำงาน
ยินดีเสมอครับ งั้นวันนี้ผมเอา40กล่องเลย เอาไปให้ลูกน้องด้วย
ได้เลยค่ะ รอก่อนนะคะ
ในที่สุดเราก็มีร้านเป็นของตัวเองสักทีเนาะ มันเคยเป็นความฝันของแม่นี่จำได้หรือเปล่า
หืม อะไรเหรอน้องหอมจัง
หมี่คุกอะพี่เอก ลองชิมดูสิว่าอร่อยไหม
หืม อร่อยเลยน้องจะทำขายเหรอ
เอาเวลาไหนไปขายล่ะ ทุกวันนี้เลี้ยงลูกสองคนก็เหนื่อยแล้ว จะทำให้ลูกกินนะพี่
แต่น้องเคยฝันว่าอยากมีร้านเป็นของตัวเองไม่ใช่เหรอ งั้นเราเก็บตังค์เปิดร้านของตัวเองดีไหม
มันต้องมีเงินเก็บสักก้อนแหละ เอาไว้วันนั้นค่อยว่ากันนะ
งั้นเอาไว้วันที่เราพร้อมเรามาเปิดร้านกันนะ เดี๋ยวพี่จะช่วยเก็บเงินเอง
นี่พ่อยังจำได้อีกเหรอ แม่ยังลืมไปแล้วเลย
พ่อจำได้ทุกเรื่องแหละ ที่เกี่ยวกับครอบครัวเรา
สมแล้วที่เป็นยอดคุณพ่อ
แน่แน่แน่มาสวีทอะไรกันเนี่ยอายลูกอายเต้าบ้างครับ
ตัวเองก็มีแฟนค่ะ เห็นเดินจีบกันอยู่ที่มอเนาะ
รู้ดีนะแกเนี่ย
อะมีแฟนแล้วเหรอ พามาให้แม่รู้จักบ้างสิ